อหังพันเต พุทธานุสติ เมตตา อาสุภัง มรณังนุสติ กัมมัฏฐานัง ปฏิขิปามิ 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 อิมัง ทานะกัมมัง อิมัง ศีลกัมมัง อิมัง ภาวนากัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ ด้วยเดชะบุญกุศล มหากุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญบุญ ให้ทานก็ดี ได้รักษาศีลก็ดี ได้จำเริญ เมตตาภาวนาก็ดี นิพพานปัจจโย โหตุ ขอจงเป็นปัจจัย แก่พระนิพพาน ขอน้อมจิตอธิษฐาน ด้วยดวงจิตดวงใจ อันบริสุทธิ์นี้ ขอน้อมถวายอุทิศ แด่พระเดชพระคุณ บุญธรรม มหาเมตตา หลวงพ่อยันตะอมโรภิกขุ ที่ได้อนิจกรรม มรณภาพไปแล้ว ขอจงไปสู่สุคติที่ดี ถึงสวรรค์ ชั้นพรหม ถึงพระนิพพาน แด่เทิน นิพพานปัจจโย โหตุ นิพพานัง ปรมังสุขัง พระนิพพาน เป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้แล ข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบัน บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา สังฆทาน จตุปัจจัย ไทยทาน บริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอน้อมกายถวายชีวิตนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บิดามารดาบูชา ครูบาอาจารย์บูชา ขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ตั้งแต่ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม ถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ขอจงเป็นภาระวะอานิสงส์ เป็นปัจจัย คำสู่ส่ง ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำเร็จสำเร็จผล ทั้งโลกิยสมบัติ โลกุตตรสมบัติ ให้มียศมีศักดิ์ ให้ได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี สร้างบุญญาบารมี ให้แก่กล้า ขอให้มีสติปัญญา ดวงตาเห็นธรรม ให้บรรลุถึงซึ่ง มรรคผลนิพพาน สมความปรารถนา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และขอน้อมจิตอุทิศส่วนบุญมหากุศลนี้ ไปถึงแด่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อยันตะอมโลภิกขุ ผู้มีบุญบารมี อันสูงส่ง ที่ได้นิพพานไปแล้ว ที่ได้ดับธาตุขันธ์ไปแล้ว จงได้เสวยส่วนบุญ มหากุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วนี้ ให้บรรลุถึงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ พระนิพพานสมบัติ สมความปรารถนา ด้วยเดชะบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วนี้ ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ไปถึงแด่ ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีปู่ย่าตายาย บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิท มิตรสหาย สรรพสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญเจ้าคุณ พระอินทร์พระพรหม พญายมมหาราช พญาครุฑพญานาค ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ พระแม่กวนอิม พระภูมิเจ้าที่ พระสยามเทวาธิราช พระมหากษัตริย์ แห่งประเทศไทยแดนสยาม ทุกๆพระองค์ พระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรส พระสุพรรณกัลยาณี พระองค์ดำพระองค์เหลือง พระมาเถนคันชอง เทวดาทั้งหลาย พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง มนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ต่างโลก มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างจักรวาล ทุกดวงจิต ทุกชีวิต ทุกวิญญาณ ทุกมิติ ทุกธาตุขันธ์ ทุกภพทุกภูมิ จงได้รับรู้รับทราบ สาธุอนุโมทนา ในส่วนบุญมหากุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วนี้ ให้สำเร็จสำเร็จ ซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ พระนิพพานสมบัติ สมความปรารถนา แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย สัพพันด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ รับศีลว่ามายังภันเตพร้อมกัน
มายังภันเต สุวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะ